สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Gemini นะคะ หรือว่าชาวเมถุนนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้นะคะเหมือนเดิมนะ เราจะมาอัปเดตพลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ก็เป็นซีซั่นของชาวเมถุนเองด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆบางคนนะคะก็ Happy Birthday นะคะ สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มีวันเกิดในช่วงเวลานี้นะ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากพลังงานภาพรวมของเพื่อนๆนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนาก่อนนะ ดูซิว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ พลังงานของเพื่อนๆชาวเมถุนเป็นยังไงบ้างนะคะ ห้าดาบนะคะ หนึ่งไม้เท้า เจ็ดเหรียญ สามถ้วย และ The Magician ใต้สำรับเป็นเดทนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะหนักอยู่พอสมควรนะคะ สำหรับ อ่า เป็นช่วงเวลาที่หนักพอสมควรนะคะ สำหรับเพื่อนๆชาวเมถุนนะ เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีความขัดแย้งบางอย่างนะคะ เกิดขึ้น เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน อาจจะเป็นมิติในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าเป็นมิติอื่นๆในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องคนในครอบครัว แต่กวางมองเห็นสัญญาณของความขัดแย้งนะคะ ขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนะ แต่กวางรู้สึกว่าความขัดแย้งเนี้ยจะนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันทำให้เราได้มีการชำระสะสางสิ่งเก่าๆนะคะ แล้วก็เพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามี passion ที่อยากจะทำ ที่อยากจะเป็น ที่อยากไปเรียนรู้นะคะ แต่ว่าสิ่งเนี้ยก็รู้สึกว่าต่อให้เราได้มีการเริ่มต้นน่ะ แต่มันก็ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายที่มันจะไปเป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเนาะ มันมีความรู้สึกที่ว่ามัน มันยังไม่ได้อย่างที่เราต้องการ ยังไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังขนาดนั้นนะ มันยังมีสัญญาณของการที่เราอาจจะต้องรอ อาจจะต้องใช้เวลาในการ ต้องใช้ความอดทน เออ ก็รู้สึกว่ามัน มันมี มันมีความรู้สึกของการที่ต้องใช้ความอดทน แต่ก็รู้สึกว่าข้อดีก็คือ ในเรื่องของเพื่อนฝูง ในเรื่องของคนที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายนะคะ เอ่อ ในมิติของเพื่อน ความเป็นอยู่ เพื่อนร่วมงาน เพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย เขาพร้อมที่จะ support ในด้านความรู้สึกเราดีมากๆ คือมันเป็น มันเป็นช่วงเวลาที่ความรู้สึกว่าเราค่อนข้าง เอ่อ เก่งฉลาด ถ้าเป็นในเรื่องของการงานเนี่ยไปได้ดีมากๆ แต่อาจจะมีความขัดแย้งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนผ่านไปสู่อะไรบางอย่างที่ ที่ดีกว่า แต่ว่ามันก็ไม่ได้ ไม่ได้ราบรื่นมากนักนะคะ ต้องก็ต้องพูดตามหน้าไพ่เนาะ แต่ความมองเห็นว่ายังมีคนอื่นๆที่เขาพร้อมที่จะ support ด้านความรู้สึกเรา โดยเฉพาะเพื่อนหรือว่าคนใกล้ชิดนะคะ ก็พลังงานภาพรวมสำหรับเพื่อนๆชาวเมถุนก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอเริ่มจากเพื่อนๆชาวโสดนะคะ มือไม้จะอ่อนนะคะ ช่วงนี้ก็ มีหลายๆอย่างให้ต้องคิดต้องทำนะคะ ก็หายไปเป็นสิบวันเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ ก็จะพยายามหาเวลามาทำให้ได้มากที่สุดนะ มา เริ่มจากเพื่อนๆคนโสดนะคะ ขอพลังงานให้กับชาวเมถุนที่เป็นคนโสดนะคะ หกถ้วยนะ สองถ้วยนะคะ แปดดาบ สองไม้เท้า ควีนถือเหรียญและใต้สำรับเป็นเดอะสตาร์ จากหน้าไพ่ก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับเพื่อนๆชาวโสดนะคะ มีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะ ที่ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ จะมีคนเก่าๆที่เป็นเคยเป็นคนของใจ อาจจะเป็นคนที่เป็นแฟนเก่าเรา เป็นคนที่เราเคยชอบ เป็นคนที่เขาเคยชอบเรา หรือบางคนที่เคยคุยกันมีความสัมพันธ์ในระดับใดระดับหนึ่งที่เป็นคนเก่าๆ สัญญาณค่อนข้างชัดว่าเป็นคนเก่าๆ ก่อนละกันเป็น เป็นเพื่อนๆส่วนมาก แต่สำหรับบางคนเนี่ย ถ้าไม่ใช่คนเก่า ก็เป็นไปได้ว่าเรากำลังจะได้เจอคนที่ พอเจอกันปุ๊บมันเหมือนพรหมลิขิตบันดาลชักพาเตเดินเติน มันเหมือนกับว่าเรากับเขาเนี่ยเหมือนคนที่รู้จักกันมานาน ทั้งๆที่เพิ่งจะได้เริ่มเรียนรู้ รู้จักกันอะไรแบบนี้ มันเป็นความรู้สึกที่ สองถ้วยอะเธอ ถ้าเกิดว่าใครที่ดูไพ่ทาโร่เยอะๆนะคะ ก็คงจะไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายเนาะ มันเป็นความรู้สึกที่ผูกพัน ความพันผูก เป็นความรู้สึกที่ว่าใช่อะ คนนี้มันใช่ คนนี้มันชอบ คนนี้มัน มันตรงกับที่เรา เออ มันเป็นความรู้สึกที่ตรงกันนะ เรารู้สึกกับเขา เขาก็รู้สึกกับเราเช่นกัน มันจะไม่ใช่รักข้างเดียวข้าวเหนียวนึ่งอย่างแน่นอนนะคะ อืม แต่ที่กวางอ่านไปว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นคนเก่าๆ เพราะกวางรู้สึกว่าการเข้ามาของคนคนนี้ทำให้เรามีความหวั่นไหวมากๆ มันเป็นความหวั่นไหวที่ ที่มาพร้อมกับความรู้สึกวิตกกังวล แล้วก็ความ ความรู้สึกมัน มัน มันไม่แน่ใจอ่ะ มันไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงดีในสถานการณ์นี้ ไพ่แปดดาบขึ้นมาเป็นไพ่ใบตรงกลางนะคะ แล้วก็ใต้สำรับตรงกันเป็นเดอะสตาร์ ก็รู้สึกว่าอีกใจนึงอ่ะ มันก็ดีใจนะ ที่รู้สึกว่าเอ้ย วันนี้ได้กลับมาวนมาเจอกันใหม่ เป็นความหวังที่จะได้กลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์กันหรือเปล่า หรือได้เป็นคนใหม่ๆเลย เราก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่เราตามหามาเนิ่นนานนะ จะเป็นคนที่จะมาตอบโจทย์ ตอบโจทย์ความรักของเราหรือเปล่า แต่เราเองก็ยังไม่แน่ใจ มันมี มีอาการลังเลอะ สองไม้เท้าก็คือคนที่ ก็มอง ก็มองเห็นอนาคตที่ดีกับคนคนนี้เหมือนกันนะ แต่มันก็ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจหรือว่าทำอะไรที่มันออก action อะไรมากมาย เพราะฉะนั้นกวางรู้สึกว่าเพื่อนๆชาวเมถุนในช่วงเดือนมิถุนา มีคนมาทำให้ใจหวั่นไหวแน่นอน แต่ว่าตัวเราน่าจะยังเลือกเป็นควีนถือเหรียญ เราก็ยัง ยัง เรา เราไม่ได้ออก action อะไร ให้เขารับรู้มากมายนักนะคะว่าเรามีความหวั่นไหวอ่ะเรารู้สึกดี มันรู้สึกประหม่ามันรู้สึกวาบหวิวในใจ เราเลือกที่จะนั่งสังเกตการณ์เป็นเหมือนควีนถือเหรียญนะ แล้วก็สนใจชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันของเรา เก็บเงินเก็บทองทำงาน แต่ในใจเราก็แอบมีเขานะ เราแอบมีเขาอยู่ในใจ แต่ว่าก็น่าจะยังไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ไพ่มีอะไรจะแนะนำชาวเมถุนที่เป็นคนโสดบ้างนะคะ ขอคำแนะนำให้กับชาวเมถุนหน่อยครับ เด็กถือไม้เท้านะคะ Temperance นะ อืม เจ็ดเหรียญ ก็รู้สึกว่าไพ่อยากจะแนะนำว่า ก็ไม่ต้องปฏิเสธ แต่ก็ไม่ต้องออกตัวอะไรมากมาย ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ หรือค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักคนนี้ไป หรือถ้าเป็นคนเก่าๆก็ ก็เปิดใจที่จะรับมิตรไมตรี นี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าพยายามที่จะ balance ความรู้สึกตัวเองให้มันไม่มากไปไม่น้อยไป แล้วก็ เขาเรียกไงดีอะเราค่อยๆหยุดดูสถานการณ์ว่าไอ้สิ่งที่เราให้ไปเนี่ยเราได้รับกลับมาแค่ไหน ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ มันไม่ balance กัน เราก็ เบรกดึงตัวเองกลับมานะคะ แล้วก็ พยายามทำทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง อาจจะต้อง ก็รู้สึกมีสัญญาณเตือนนะว่าดูให้ดีว่าคนคนนี้เนี่ยเขามีคู่หรือยังหรือยังอยู่แล้ว <laughs> อยู่แล้วหรือยังนะคะ มีสัญญาณของการเตือนของความเป็น commitment นะ ก็รู้สึกว่าเป็นไปได้ว่าคนคนนี้เขาอาจจะมีอาจจะยังมีคนเก่าๆพันผูกอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขามีใครในใจไหม หรือว่าอะไรแบบนี้ทำนองนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวเมถุนที่เป็นคนโสดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ชาวเมถุนที่มีคนคุยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาต่อกันกับเพื่อนๆชาวเมถุนที่มีคนคุยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าตัวเราตัวเขาและสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆชาวเมถุนนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะ สถานการณ์ที่เป็นคนสองคนนะคะพลังงานสามารถสลับกันได้เสมอนะคะแล้วก็มันไม่สามารถตรงได้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็นำเก็บไปเฉพาะแง่คิดมุมมองดีๆแล้วก็เอาไปปรับใช้กับความสัมพันธ์ของตัวเองนะคะเรามาดูก่อนในฝั่งของเรานะคะ แปดดาบอู้หู สิบดาบแล้วก็เด็กถือถ้วยเขานะคะได้ เด็กถือเหรียญ Judgment แล้วก็คิงถือไม้เท้านะคะ Mutual Energy นะคะพลังงานระหว่างเราและเขานะคะ The Moon ห้าไม้เท้าและสามถ้วยโอเค ใต้สำรับเป็น Emperor นะคะ กวางรู้สึกว่า เอ่อ โดยรวมในความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคนคุยชาวเมถุนนะคะ ค่อนข้างที่จะหนักทีเดียวโดยเฉพาะในฝั่งของเรานะคะ หลายคนอาจจะอยู่ในภาวะของความ ตึงเครียดนะคะ มีความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจริงๆ มีปากมีเสียงทะเลาะกัน หรือเป็นความขัดแย้งที่อาจจะเป็นสงครามประสาทสงครามเงียบก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามาทั้งเดอะมูนแล้วก็ห้าไม้เท้า ก็รู้สึกว่ามันมีมันมีคำถาม มันมีความสงสัย มันมีสิ่งที่ไม่แน่ใจไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้ เต็มไปหมดเลยรวมถึง ความเข้าใจที่ไม่ตรงกันเนี่ย มันไม่ มันไม่มี มันไม่เข้าใจ เอ่อ ในความคิดอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของกันและกันนะคะ ทุกๆครั้งที่มันได้พูดคุยกัน มันก็เต็มไปด้วยความขัดแย้ง พอไม่ได้พูดคุยกัน มันก็มีความคิดถึง กวางรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของความวนเวียนไปกลับไปกลับแบบนี้นะคะ มีปัญหาการแยกย้ายคิดถึงก็วนกลับมากันใหม่ ในช่วงมิถุนายนเนี่ย กวางรู้สึกว่าจะมีลักษณะที่เป็นวนลูปซ้ำๆ ต้องขออภัยถ้าเกิดว่ามีเสียงหมาเห่านะคะ เพราะว่า เอ่อ ตอนช่วงเย็นๆน้องหมาบ้านแถวๆนี้นะคะ เขาก็จะเห่า <laughs> เพราะว่าเขารอเจ้าของนะคะ อาจจะหิวข้าวแล้วนะคะ ก็ขออภัยมาด้วยนะคะ แต่ทีนี้ก็รู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคเลยใต้สำรับเป็น Emperor คือต่างคนต่างก็มีอีโก้ซึ่งกันและกันนะคะ มีความยึดมั่นถือมั่นใน เอ่อ ในความคิดแล้วก็ ความรู้สึกของตัวเอง ไม่มีใครที่อยากที่จะยอม ลด เพดานลดกำแพงในด้านของความรู้สึกแล้วหันหน้ามาปรับความเข้าใจกัน ฝั่งของเราก่อนเราได้แปดดาบสิบดาบและเด็กถือถ้วย ความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้เรารู้สึกว่ามันไม่มีทางออกอีกแล้วในความสัมพันธ์ บางคนอาจจะเลือกที่จะอยากจบความสัมพันธ์นี้เพราะรู้สึกว่ามันเจ็บปวดอะ มันอาจจะไม่ใช่ว่าเขาทำร้ายเราหรือเราทำร้ายเขา มันอาจจะเป็นด้วยความที่เข้ากันไม่ได้หรือ ปัญหาที่มันมันเกิดจากคนสองคนที่มันไม่สามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ เพราะว่ากวางมองเห็นว่ามันอาจจะเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในของเราเองนะ กวางยังไม่เห็นพลังงานของเอ่อมือที่สามหรือว่าปัญหาในด้านอื่นๆ กวางก็เลยเอ่อพูดรวมๆไปแบบนี้ก่อนเนาะ ขออภัยนะคะเมื่อกี้เอ่อแบตมันจะหมดมาเลยเตือนอาจจะมีหน้าจอที่หายไปบ้างนะคะ ทีนี้ความความรู้สึกว่าแต่เราไม่เงียบเหงานะอาจจะเป็นเขาคนนี้ก็ได้คนในความสัมพันธ์ของเรา หรือเพื่อนๆอาจจะมีโอกาสได้พูดได้คุยได้สื่อสารกับใครบางคน ที่เป็นคนใหม่ๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราเป็นคนคุยเนาะ ก็รู้สึกว่าตัวเราเองยังมีตัวเลือกออปชันเข้ามา เป็นคนใหม่ๆที่ที่อยากที่จะมาหยิบยื่น ความรู้สึกดีๆ หรือว่ามิตรไมตรีดีๆ กวางเองยังรำคาญเสียงน้องหมาเลยนะคะ เพราะว่าเห่าไม่หยุดเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเข้าไปในไมค์มันจะดังแค่ไหนนะคะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆเป็นรอบที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาขอขยายอีกทีแล้วกันว่าเด็กถือถ้วยตรงเนี้ยเป็นพลังงานของคนคนนี้ที่อยากที่จะมาพูดคุยมาง้อกับเรา หรือเป็นพลังงานของคนใหม่ๆเลย เพราะว่ากวางเองเนี่ยเห็นในฝั่งของเขาเป็นเด็กถือเหรียญนะ พลังงานของเขานะคะได้เด็กถือเหรียญจัดเมนต์แล้วก็คิงถือไม้เท้า กวางว่าเขาเองลึกๆนะเขาอยากที่จะพูดคุย อยากที่จะเคลียร์ อยากที่จะทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันกลับมาอยู่ในสภาพที่มันพูดคุยกันได้ดีอะมาฟื้นคืนความสัมพันธ์ใหม่ แต่ตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะมั่นอกมั่นใจอยู่พอสมควรว่า คือกวางรู้สึกว่าเขาคนเนี้ย เออได้ทั้งคิงถือไม้เท้าแล้วก็ใต้สำรับเป็น Emperor ก็รู้สึกว่าเราและเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้สูงในกันทั้งคู่ โดยที่เขาเนี่ยบวกคิงถือไม้เท้าเข้าไปด้วย เป็นคนที่มีความมั่นใจเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองอะแล้วก็เขาค่อนข้างเชื่อมั่นว่า คือเขารู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องง้อใคร ก็รู้สึกว่ากวางได้พลังงานกลิ่นแบบนั้น แต่ถามว่าลึกๆในใจอยากพูดคุยไหม อยากนะ อืม แล้วก็มันอาจจะแบบ หรือมันอาจจะเป็นพลังงานแบบนี้ก็ได้ว่า ทุกๆครั้งที่มีการทะเลาะกัน บางครั้งเขาก็มาพูดคุยกับเราก่อน มันก็เลยวนกลับมาเป็นสามถ้วยใหม่ หรือบางครั้งที่มีการทะเลาะกันแยกแยะกันไป อาจจะเป็นเราเองที่ก็อาจจะมีบางครั้งที่เราติดต่อเขาไปก่อน มันก็เลยเป็นการวนลูปแบบความรู้สึกว่า มัน ก็เห็นสิบดาบก็จริงนะ แต่ความเป็นความรู้สึกว่ามันเป็นสิบดาบที่ไม่จริง เดี๋ยวกวางขอขยายนิดนึงเนาะ ขอดูหน่อยนะคะว่าเด็กถือถ้วยของเราตรงนี้ เป็นพลังงานของ เรากับเขานะหรือเป็นพลังงานของคนใหม่ๆใครที่เข้ามา อู้กวางรู้สึกว่าเป็นพลังงานของเราและเขานี่แหละ อืม สำหรับคนโดยส่วนมากน่าจะเป็นพลังงานของคนที่เรามีคนคุยด้วยอยู่เองสองดาบแล้วก็เดอะสตาร์ใจเราเนี่ยมันยังมีความหวังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ มันก็เลยทำให้เรายังไม่สามารถที่จะตัดได้แบบนั้น มันยังมีความลังเลที่ เออกลับไปคุยดีไหมอ่ะเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น มันยังมีความหวังว่าความสัมพันธ์เนี้ย จะยังดีขึ้น ในฝั่งของเขาคิงถือไม้เท้าเขาได้เจ็ด ดาบและ เก้าไม้เท้า คือกวางรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยเหมือนที่กวางบอกว่าเขายังมีพลังงานของการที่ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น แต่ลึกๆในใจเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีกำแพงหรือว่ามี มี boundary มีเส้นกั้นอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างชัด เขาน่าจะเป็นคนที่เอ่ออย่างที่กวางบอกว่าค่อนข้างมี character ที่มั่นใจในตัวเองอะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยง้อใครด้วยนะคะ แล้วเขาก็แต่ถามว่าเขาไปแบบไปได้สุดไหมที่จะแบบ เอ่อเลิศเชิดหยิ่งไม่นะเขาก็ยังเป็นเจ็ดไม้เท้าอะสุดท้ายแล้วเขาก็ยังวนๆกลับมาหาเรา แต่วนกลับมาก็แบบเหมือนไปไม่สุด เพราะว่าก็ไม่ได้อยากที่จะลดอีโก้หรือว่าดูไม่อยากที่จะดูเสียศักดิ์ศรีขนาดนั้นน่ะ มันก็เลยเป็นพลังงานที่กวางรู้สึกว่าในช่วงมิถุนาสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ ก็จะถ้าใครที่เคยมีประเด็นปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันกวางว่ามันก็จะยังมีอยู่ แล้วก็จะยังเป็นลูปซ้ำๆนะ แล้วก็รู้สึกว่าลูปตรงเนี้ยมันค่อนข้างสั้นด้วย ขออภัยนะคะ น้องเขาเริ่มแบบเห่ากันหลายบ้านมากขึ้นนะคะ พอมี เพื่อนๆเริ่มนะคะ ก็จะมีคนตามนะคะ แล้วเราขอคำแนะนำหน่อยนะคะ สามเหรียญสิบถ้วยแล้วก็หกเหรียญ คือกวางมองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันยังสามารถที่จะ กลับมาฟื้นฟูให้มันมีการให้และได้รับที่เท่าเทียมกัน และเป็นความสุขกันได้ แต่มันจะต้องเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคนสองคนเนี่ยพร้อมที่จะหันหน้ามาปรับความเข้าใจแล้วก็มีการแบ่งปันและ balance ความรู้สึกพลังงานที่มีให้กันน่ะมากกว่านี้ คือ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึก ถ้าเราให้เขาเขาก็ต้องให้เราอย่างเท่าเทียม ถ้าเป็นเวลาเราให้เวลาเขาเขาเองก็ต้องพร้อมที่จะให้เวลาเรา แล้วมันจะต้องเป็นพลังงานที่ทั้งสองคนเนี่ยมองกันและกันเป็นทีมเดียวกัน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการแบบชูดาบใส่กันน่ะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทีมเดียวกันเราไม่ใช่เราไม่ใช่คนฝั่งเดียวกัน เมื่อนั้นมันจะไม่มีทางที่จะมาสมัครสมานแล้วก็ความสุขจะกลับมา เพราะก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความสุขค่อนข้างเยอะ แต่ประเด็นก็คือตอนเนี้ยต่างคนต่างไม่ได้มองว่ากันและกันน่ะเป็นทีมเดียวกัน มันเลยมีความขัดแย้งมีความไฟกันตลอดเวลา เมื่อไหร่ก็ตามที่ความสัมพันธ์เนี้ยกลับมา เป็นทีมเวิร์กด้วยกันใหม่ มันจะกลับมาอยู่ในพลังงานที่เป็นสิบถ้วยนะความสุขความสว่างสดใสรออยู่เนาะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวเมถุนที่มีคนคุยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คนที่มีคู่ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันกับเพื่อนๆชาวเมถุนนะคะที่มีคู่นะคะขอพลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างเราและเขานะคะ แล้วก็ภาพรวมของความสัมพันธ์นะการอ่านพลังงานของสองคนนะคะมันสามารถสลับกันได้เสมอนะแล้วก็มันไม่สามารถตรงได้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันนะคะแล้วเรามาดูพลังงานฝั่งของเราก่อนนะคะพลังงานของเราเป็น Hierophant นะคะ Knight ถือดาบและ Empress โอเคฝั่งของเขานะคะได้หกไม้เท้า Queen ถือดาบและสามเหรียญ Mutual Energy นะคะพลังงานร่วมกันระหว่างเราและเขานะคะอู้ เด็กถือเหรียญ The World แล้วก็ The Lovers นะคะโอเคใต้สำรับเป็น แปดเหรียญนะคะพลังงานค่อนข้างดีทีเดียวนะคะสำหรับชาวเมถุนที่มีคู่นะก็รู้สึกว่าภาพรวมเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ต่างคนต่างพร้อมที่จะลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอมากๆแต่ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนายนกวางมองว่าภาพรวมเนี่ยมันจะไม่ได้หวือหวาก็คือต่างคนต่างทำหน้าที่แต่ต่างคนต่างพร้อม support ซึ่งกันและกันต่างคนต่างพร้อมที่จะลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นทีมเวิร์กกันนะอืม โอเค พลังงานภาพรวมก่อนนะคะในส่วนของความสัมพันธ์นะได้เด็กถือเหรียญนะคะ The World แล้วก็ The Lovers นะคะก็มองเห็นว่าถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้นะใครที่เคยมีประเด็นปัญหาอะไรกันนะคะมันจะมีการพูดคุย เพื่อปรับความเข้าใจทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันกลับมาเป็นคู่ชูชื่นกันได้ใหม่อะถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้อย่างที่กวางบอกนะใครที่เคยมีปัญหา ปัญหาจะค่อยๆคลี่คลายเพราะมีใครคนใดคนหนึ่งหรืออาจจะเป็นทั้งสองคนเลยก็ได้ที่พร้อมที่จะโอนอ่อนพลังงานของตัวเองลงให้เป็นเด็กถือเหรียญเพื่อที่จะประคับประคองให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังเป็นมันยังเป็นปึกแผ่นมันยังเป็น The World ให้โลกของเราเนี่ยยังเป็นโลกของเขาโลกของเขาก็ยังเป็นโลกของเราแล้วก็เป็น The Lovers ด้วยก็รู้สึกว่าพลังงานมันค่อนอบอวลไปในทางที่ดีบางคนอาจจะเป็นคนที่คบกันมานานเนาะมีความเป็น commitment มีไพ่ของความที่แบบ อาจบางคนอาจจะเป็นคู่กันแบบแต่งงานแล้วเป็นครอบครัวกันแล้วหรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ในฝั่งของเราได้ Hierophant Knight ถือดาบแล้วก็ Empress ก็รู้สึกว่า พลังงานของเราเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าเรายังไงซะเราก็ยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ที่ดีมากๆอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะยึดมั่นถือมั่นแล้วก็มีความมั่นคงมากๆเลยในความสัมพันธ์นี้เรายังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เติมเต็มเราได้ดีมากๆต่อให้บางครั้งมันอาจจะมีความอารมณ์อ่าบางครั้งบางคนเนาะเพื่อนๆชาวเมถุนในช่วงเดือนมิถุนาอาจจะมีความใจร้อนไปบ้างพลังงานในถือดาบเป็นพลังงานของชาวธาตุลมอยู่แล้วนะคะ มันอาจจะมีแบบอารมณ์ฉุนเฉียวบ้างในบางครั้งแต่ไม่ได้ร้ายแรงมากเพราะว่าเพื่อนๆก็ยังมีความรู้สึกว่าเรายังเห็นว่าความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่คือทั้ง Hierophant และ Empress มาคู่กันนี่ก็รู้สึกว่ามันแบบคือมันมัน strong อ่ะมันเข้มแข็งมากๆว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มันอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันมันถึงพร้อมไม่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรอาจจะเป็นแค่มีปากมีเสียงกันเล็กน้อยมีเรื่องของความใจร้อนแต่รวมๆแล้วเนี่ยฝั่งเรายังยังค่อนข้างที่จะมีพลังงานในด้านบวกกับความสัมพันธ์นี้มากๆ เขาเองก็เช่นกันเขาได้หกไม้เท้าควีนดาบและสี่เหรียญก็รู้สึกว่าคล้ายๆกันนะเขาเองก็อาจจะมีอาการแบบแข็งๆตึงๆบ้างในบางครั้งในช่วงเดือนมิถุนาแต่โดยภาพรวมแล้วเขายังมองว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันยังเป็น หมุดหมายปลายทางที่เขายังอยากที่จะเดินไปที่เขายังอยากที่จะมีความสัมพันธ์ด้วยเขายังรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันยังเป็นส่วนหนึ่งของชัยชนะในความเอ่อในชีวิตของเขาอะเออเขายังมองเห็นอนาคต ของเรากับเขาไปพร้อมๆกันแล้วก็รู้สึกว่ากวางเห็นพลังงานใต้สำรับมันมีเอ่อ The Devil นะฮะอาจจะมาจากฝั่งเขานะ ก็รู้สึกว่าเขาจะมีความหึงความหวงเราเกิดขึ้นด้วยนะฮะในช่วงเดือนมิถุนาเพราะว่าเห็น The Devil นะ เป็นไปได้ว่าอาจจะมีบางเอ่อเพื่อนๆบางคนชาวเมถุนที่มีคู่อาจจะดูมีเสน่ห์นะอาจจะมีไนท์ถือถ้วยเอ่อพ่อหนุ่มรูปงามหรือว่าสาวเอ่อรูปงามที่เหมือนแบบมาพยายามจะขายขนมจีบเรานะฮะคนแต่ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างสตรองนะมันเข้มแข็งเกินกว่าที่จะแบบ เออจะมีใครมาพังทลายได้นะ แล้วกวางขอขยายในฝั่งเรานิดนึงนะ ในถือดาบนะคะ เรามีความใจร้อนเรื่องอะไรเผื่อว่าเพื่อนๆจะได้แบบ นำไปเป็นแนวทางเนาะในการแบบแก้ไขนะคะ ในถือดาบแปดดาบนะคะสามไม้เท้าแล้วก็สองดาบเรารู้สึกว่ามันอาจจะมีบางครั้งแหละที่เรารู้สึกว่า เรามันเหมือนกับ คือปลายทางของเรากับเขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับ อนาคตที่เราวางไว้ในหัวเรากับเขาเนี่ยอาจจะมีเส้นทางที่ไม่ตรงกัน บางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคือแบบคือเราอยากที่จะให้มันไปในทางเดียวกันเนี่ยมันมันก็จะมีความรู้สึกขัดแย้งในตัวเองว่าถ้าเกิดว่าแบบคือมันมันก็จะดีนะถ้าเกิดว่ามันไปด้วยกันได้แต่ก็มองเห็นว่าตัวเราเองอ่ะมันอาจจะเป็นใจร้อนที่อยู่ภายในเราน่าจะไม่ได้แสดงออกอะไรออกมามากมายมันเป็นความรู้สึกที่แบบอึดอัดใจมากกว่าที่แบบเป็นแปดดาบแล้วอาจจะมีความฉุนเฉียวแต่เป็นความฉุนเฉียวกับตัวเองเช่นแบบตอนคุยกันไม่ได้เป็นอะไรแต่ก็แบบมาปึงปังตอนหลังจากคุยเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็มองเห็นว่าตัวเราก็เลือกที่จะแบบเหมือนพยายามที่จะปล่อยผ่านนะแต่มันก็อาจจะมีอารมณ์ขึ้นอยู่บ้างในบางครั้งขอดูควีนถือดาบของเขานะฮะ ควีนถือไม้เท้าคิงถือดาบแล้วก็ The Fool ก็มองว่าเขามองว่าเราเป็นคู่กันแต่เราค่อนข้างมีเสน่ห์ไงก็รู้สึกว่าเพื่อนๆชาวเมถุนอย่างที่กวางบอกว่ากวางเห็นพลังงานของความหึงความหวงมาจากฝั่งเขาอาจจะไม่ได้ว่าเราดูดีมีเสน่ห์มากๆในช่วงเดือนมิถุนายนน่ะแล้วก็น่าจะมีคนใหม่ๆด้วยนะคะที่ที่เหมือนแวะเวียนเข้ามาหาเราอย่างที่กวางบอกไปนะมันก็เลยทำให้เขาอาจจะมีอารมณ์อยู่บ้างนะคะแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังมองว่าเราและเขาเป็นคู่กันต่อให้มันจะมีอะไรเข้ามาแทรกกลางแค่ไหนก็รู้สึกว่าเขายังคงมั่นใจ ในในในพลังแล้วก็ power ของความสัมพันธ์ที่เรามีด้วยกันนะมันก็อาจจะมีความสั่นคลอนไปบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดที่จะทำให้แบบความสัมพันธ์นี้มัน มันแบบสูญสิ้นอะไรไปแบบนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆชาวเมถุนที่มีคู่บ้างนะคะห้าดาบเจ็ดดาบและ เก้าไม้เท้าเรามาระวังนะก็เห็นว่ามันอาจจะมีความแบบ ขัดแย้งกันอยู่บ้างนะแต่ว่าก็รู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยพยายามเลือกที่จะปล่อยปล่อยเหมือนมองผ่านมองข้ามปล่อยผ่านอะไรที่รู้สึกว่ามันขัดอกขัดใจไปบ้างเอ่อแล้วก็ยืนหยัด คือเขาเรียกว่าไงดีอะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเข้มแข็งมากขึ้นมากขึ้นถ้าต่างคนต่างยืนหยัดที่จะที่จะปกป้องความสัมพันธ์เนี้ยคือไม่ว่ามันจะมีอะไรก็ตามที่เข้ามาทำให้มีความขัดแย้งอาจจะเป็นในเรื่องของคนอื่นที่พยายามแทรกกลางหรือเป็นความขัดแย้งในตัวเองของเราสองคนเองเนี่ยถ้าเราต่างคนต่างพยายามที่จะยืนหยัดเพื่อปกป้องความสัมพันธ์เนี่ย ไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรเนี่ยความรู้สึกว่ามันจะยังข้ามผ่านไปได้แต่ระมัดระวังเนาะกว่าเห็นสัญญาณที่ไพ่เตือนว่าระมัดระวังความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพยายามอย่าให้มันบานปลายถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มใจร้อนให้พยายามที่จะมองข้ามไป ปล่อยปล่อยมันไปบ้างนะคะแล้วก็ คือแต่กวางไม่ได้หมายถึงว่าให้มองข้ามในเรื่องที่แบบมันเป็นเรื่องใหญ่นะ แต่กวางแค่เห็นว่าจากหน้าไพ่เนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ใหญ่โตนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวเมถุนที่มีคู่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe นะ กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปความรักประจำเดือนหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ